พวกเธอทั้งสามคนน่ะ มีอะไรมามัดใจลูกชายฉันบ้าง
ของฉันเป็นเครื่องเพชรประจำตระกูล ถ้าคุณเลือกฉันเป็นภรรยา คุณจะได้ภรรยาที่สมฐานะ
ส่วนฉัน ฉันทำแกงเขียวหวานมาให้คุณชิมค่ะ คุณสมบัติที่ดีของการเป็นภรรยา นั่นก็คือเสน่ห์ปลายจวักค่ะ
ส่วนฉันนะคะ ฉันเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาค่ะ ไม่มีแก้วแหวนเงินทอง แล้วก็ทำกับข้าวก็ไม่เป็นค่ะ แต่สิ่งที่ฉันทำได้ก็คือทำสวนข้าวโพดค่ะ
เอาล่ะ พวกเธอทั้งสามคนน่ะ มีอะไรมามัดใจลูกชายฉันบ้าง
ของฉันเป็นเครื่องเพชรประจำตระกูล ถ้าคุณเลือกฉันเป็นภรรยา คุณจะได้ภรรยาที่สมฐานะ
ส่วนฉัน ฉันทำแกงเขียวหวานมาให้คุณชิมค่ะ คุณสมบัติที่ดีของการเป็นภรรยา นั่นก็คือเสน่ห์ปลายจวักค่ะ
ส่วนฉันนะคะ ฉันเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาค่ะ ไม่มีแก้วแหวนเงินทอง แล้วก็ทำกับข้าวก็ไม่เป็นค่ะ แต่สิ่งที่ฉันทำได้ก็คือทำสวนข้าวโพดค่ะ ถ้าคุณเลือกฉันเป็นเจ้าสาวเนี่ย สิ่งที่คุณจะได้นอกจากข้าวโพดนั่นก็คือความรักและความจริงใจจากฉันนะคะ
ความรักและความจริงใจเนี่ย ฉันก็พูดได้ แถมฉันยังทำกับข้าวให้เขากินอีกด้วย
ฉันก็พูดได้เหมือนกัน เพราะฉันมีเงินมากพอที่จะจ้างแม่ครัวมาทำกับข้าวให้เขากิน
เอาละเอาละยังไงก็ตามแต่ เจ้าสาวของลูกชายฉันในวันนี้ มีเพียงคนเดียวเท่านั้น ด่านแรก แม่ให้ลูกตัดสินใจนะอาร์ต
คุณกี้ครับ ผมขอชิมแกงเขียวหวานคุณหน่อยได้ไหมครับ
คุณอยากลองชิมข้าวโพดต้มของฉันดูหรือเปล่าคะ
ขอโทษนะครับ ผมไม่ค่อยชอบทานข้าวโพดเท่าไหร่ครับ เอาละครับ สำหรับคนที่จะผ่านเข้ารอบด่านแรกเนี่ย มีเพียง2คนเท่านั้น คนแรกคุณกี้ครับ และคนสุดท้าย คุณน้ำว้าครับ
แล้วทำไมล่ะคะทำไมฉันไม่ได้ผ่านคะทำไมอีบ้านนอกนั้นได้ผ่านคะ
แหวนเพชรเงินทองคุณเนี่ย ผมไม่ต้องการหรอกนะครับ เพราะว่าผมมีมากพอแล้ว และสิ่งที่ผมต้องการก็คือ ผู้หญิง ผมแค่อยากได้ผู้หญิงสักคน ที่ดูแลผมได้ และก็รักผมอย่างจริงใจก็พอ
คุณอะไรมาตัดสินคะว่าฉันไม่จริงใจกับคุณ
สิ่งที่คุณนำมาเนี่ยมันมีค่ามากก็จริงนะครับ แต่มันดูผิวเผินมากเกินไปอะ ผมไม่ชอบคนที่ใช้เงินแก้ปัญหาครับ ผมชอบในสิ่งที่พวกคุณเนี่ยใส่ใจและทำด้วยตัวเองมากกว่า
โธ่ไว้ไอ้พิการพิการยังเรื่องมากอีกถ้าฉันไม่เห็นแกสมบัติเยอะฉันไม่มาให้เสียเวลาหรอก
นี่เป็นสินสอด50 ล้านที่เจ้าสาวของตาอาร์ตจะได้ไป หลังจากผ่านการคัดเลือกและได้แต่งงานกับตาอาร์ต
หมดหนี้เลยเหรอคะ
ใช่หมดหนี้แต่ฉันมีข้อแม้ข้อหนึ่ง
ข้อแม้อะไรอะคะ
ฉันจะแบ่งสินสอดให้ก้อนแรก1 ล้านบาท โดยที่เจ้าสาวจะต้องรับตาอาร์ตไปดูแลที่บ้าน1 ปี หลังจากนั้นฉันจะยกสินสอดที่เหลือทั้งหมดให้
ฮะ จะให้แค่ล้านเดียว แล้วก็ต้องรออีก1 ปีเนี่ยนะ
ใช่ ฉันต้องกันไว้ก่อนสิ ถ้าพวกเธอได้สินสอดไปแล้วทิ้งลูกชายฉันขึ้นมาล่ะ ฉันก็เสียเปรียบพวกเธอสิ
แต่ก็ต้องดูแลคนพิการเป็นปี เงินแค่ล้านเดียวมันจะไม่พออะไรล่ะคะ
ถ้าพวกเธอยอมรับเงื่อนไขไม่ได้ จะถอนตัวก็ยังทันนะ
ได้ งั้นฉันถอนตัว เงินแค่นี้ไม่คุ้มกับที่จะเสียเวลาเป็นปีหรอก
แล้วเธอล่ะน้ำว้า
ฉันไม่ถอนตัวค่ะ ฉันยอมรับเงื่อนไขนี้ค่ะ
นี่ เธอบ้าหรือเปล่าดิ โง่หรือเปล่า ฉันรู้นะว่าเธออ่ะมันบ้านนอก ไม่มีปัญญาจับเงินเป็นล้านหรอก แต่เธอจะยอมเสียเวลาเป็นปี เพื่อดูแลคนพิการนี่นะ มีแต่คนโง่เท่านั้นแหละที่เขาทำอ่ะ
ฉันไม่สนอะไรทั้งนั้นแหละ ฉันสนแค่ว่ายังไงอ่ะฉันก็ต้องแต่งงานคุณอาร์ตให้ได้
ฉันยอมเธอจริงๆเลย เธอนี่อยากได้เงินจนทนขนาดนี้เลยเหรอ ถ้าเธอจะทนเธอก็ทนไป ฉันไม่ทน โชคดีแล้วกันนะ
เหลือเธอคนเดียวแล้วน้ำว้าฉันยินดีด้วยนะ ที่เธอได้เป็นเจ้าสาวของตาอาร์ต เธอเข้ามาใกล้ๆสิ
ต่อไปเนี้ย คุณคือภรรยาของผมนะครับ
ค่ะ
หลังจากนี้ต่อไป ฉันขอฝากลูกชายด้วยนะ
ได้ค่ะ บ้านนี้เป็นบ้านของฉันเองค่ะ บ้านฉันอาจจะไม่ได้หลังใหญ่เหมือนบ้านคุณนะคะ แถมยังอยู่ท้ายสวนข้าวโพดอีกอะ ฉันหวังว่าคุณจะอยู่ได้นะคะ
ฉันขอฝากลูกชายฉันด้วยนะ
คุณหญิงครับ
มีอะไรเหรอบอย
เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับ
สวัสดีค่ะ ฮะ ฮะ อะไรนะ บริษัทกำลังจะล้มละลาย
แม่ครับ
อาร์ต บริษัทเรากำลังจะล้มละลาย
แม่ครับ แม่ใจเย็นก่อนนะครับแล้วค่อยๆคิดว่าจะเอาไงต่อไป
มีทางเดียว แม่ต้องขายบ้านขายทรัพย์สินทั้งหมดเพื่อจะเอาเงินไปใช้หนี้ธนาคาร
แม่ครับ แต่ถ้าแม่ทำแบบนั้นน่ะก็เท่ากับว่าเราไม่เหลืออะไรแล้วนะครับ
น้ำว้า เงินสินสอด50 ล้านน่ะ เห็นทีฉันจะให้เธอไม่ได้แล้วนะ
ไม่เป็นไรค่ะ หนูเข้าใจ หนูเอาแค่ล้านเดียวก็ได้ค่ะ
เงิน1 ล้านนั้นฉันก็ต้องขอคืนด้วยนะ ฉันขอโทษนะ ฉันมีความจำเป็นจริงๆ ถ้าเธอไม่โอเคอ่ะ เธอจะหย่ากับลูกชายฉันก็ได้ เธอไม่ต้องดูแลเขาแล้ว เดี๋ยวฉันจะเอาไปดูแลเอง
เดี๋ยวค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ฉันไม่เอาสินสอดก็ได้ค่ะ ฉันจะดูแลคุณอาร์ตเองค่ะ เราแต่งงานกันแล้วนี่คะ
เธอพูดจริงๆเหรอน้ำว้า
จริงค่ะ
ขอบใจมากนะ ขอบใจจริงๆ
คุณอาร์ตคะ อาหารเย็นได้แล้วค่ะ ขอโทษนะคะ ฉันทำอาหารไม่เป็นจริงๆอ่ะ คุณทานแค่นี้ไปก่อนได้ไหมคะ ฉันรับรองเลยนะคะ ว่าถ้าฉันทำกับข้าวเป็นเนี่ย คุณจะได้ไม่ต้องกินปลากระป๋องแน่นอนค่ะ
นี่คุณจะหัดทำกับข้าวเพื่อผมเลยเหรอครับ
ก็ฉันต้องดูแลคุณนี่คะ ฉันก็เลยต้องหัดทำกับข้าวไว้อะ อีกอย่างอะ คุณก็ไม่ทานข้าวโพดต้มด้วยอะ ฉันก็เลยต้องหัดทำกับข้าวอย่างอื่นนะคะ
ทำไมเหรอครับ ยิ่งคิดผมยิ่งไม่เข้าใจอะ ทั้งๆที่ผมเองก็ไม่เหลืออะไรแล้วอะแถมยังพิการอะ แต่ทำไมคุณถึงไม่ปฏิเสธอะ ทำไมคุณถึงอยากดูแลผมทั้งๆที่คุณเองก็ไม่ได้อะไรอะ
ใครบอกว่าฉันไม่ได้อะไรล่ะคะ ฉันได้อยู่กับคุณนี่ไง
แต่ว่า คุณจะดูแลผมทั้งๆที่ลำบากเนี่ยนะ
ฉันบอกแล้วไงคะ ว่าฉันจะต้องแต่งงานกับคุณให้ได้ ถ้าเกิดฉันได้แต่งงานกับคุณแล้วเนี่ย ฉันไม่มีทางเลือกกับคุณให้โง่หรอกค่ะ
แล้วทำไมคุณถึงอยากแต่งงานกับผมล่ะครับน้ำวะ
เพราะฉันรักคุณไงคะ รักมานานแล้ว รักมาตลอด
คุณจะรักผมได้ยังไงอะ เราสองคนเพิ่งรู้จักกันเองอะ
ใครบอกล่ะคะ คุณจำไม่ได้เองต่างหาก ส่วนฉันน่ะจำได้ไม่เคยลืมเลยล่ะค่ะ เราสองคนน่ะเคยเรียนมหาลัยเดียวกันค่ะ
เฮ้ยคุณระวัง
โง่จัง
ว่าไงนะครับ
อ่ะ เปล่าค่ะ เอ้ย
เอ้ย นี่ คุณเจ็บข้อเท้าเหรอครับ
คุณทำอะไรอะคะ
ผมก็จะดูข้อเท้าของคุณไงครับ
เออคุณ ไม่รังเกียจฉันเหรอคะ
แล้วทำไมผมต้องรังเกียจคุณด้วย สงสัยข้อเท้าคุณพลิกอ่ะ เดี๋ยวเอางี้นะครับ ผมไปส่งคุณที่ห้องพยาบาล มา
จะดีเหรอคะ
ขึ้นหลังผมมาเถอะนะครับ มา
ขอโทษนะคะ
คุณคือผู้หญิงคนนั้นเองเหรอครับ
ใช่ค่ะ ทีนี้คุณเข้าใจแล้วหรือยังคะ ว่าทำไมฉันถึงอยากแต่งงานกับคุณน่ะ
แต่ว่าตอนนี้ผมไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนี่ครับ ผมทั้งพิการเดินไม่ได้ คุณไม่รังเกียจผมเหรอครับ
ไม่เลยค่ะ ตอนที่ฉันไม่สวยอ่ะ ทุกคนรังเกียจฉัน มีคุณคนเดียวอ่ะที่ไม่เคยรังเกียจฉัน แล้วก็มองฉันเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วทำไมตอนเนี้ยฉันต้องรังเกียจคุณด้วยล่ะคะ
ขอบคุณนะครับ ที่ทำให้ผมหายสงสัยในตัวคุณสักที แต่ว่าผมคิดยังไงผมก็คิดไม่ออกอะ ผมทั้งพิการล้มละลาย แต่ว่าคุณก็ยังยืนยันที่จะอยู่กับผม และวันนี้ผมก็เข้าใจแล้วครับ ว่าทำไม
ฉันก็ขอบคุณคุณเหมือนกันนะคะ ที่เข้ามาในชีวิตฉัน อาร์ต อาร์ต อาร์ตคุณอยู่ไหนอะอาร์ต อาร์ต อาร์ต
ผมอยู่นี่ครับ
อาร์ต นี่ คุณไม่ได้พิการเหรอคะ
ฉันยินดีด้วยนะ เธอผ่านด่านทดสอบด่านสุดท้ายแล้ว
อะไรนะคะ ด่านทดสอบสุดท้าย หมายความว่าไงคะ
น้ำว้า ทั้งหมดเนี่ย คือการทดสอบของผมเองครับ ทั้งเรื่องบริษัทผมล้มละลาย เรื่องที่ผมเป็นคนพิการ เพื่อทดสอบความจริงใจจากคุณน่ะ และคุณเอง ก็ผ่านด่านแล้วครับ
ฉันมารับเธอกลับไปเป็นลูกสะใภ้ของฉัน เธอไม่ต้องทำสวนให้เหนื่อยแล้ว เพียงแค่เป็นภรรยาที่ดีของลูกชายฉันก็พอ
ส่วนเรื่องสินสอด50 ล้านอะไรนั่นน่ะ ผมยังจะให้คุณทุกบาททุกสตางค์นะครับ และที่สำคัญ คุณไม่ต้องหัดทำกับข้าวแล้ว เพราะว่าที่บ้านผมมีแม่บ้านครับ ผมอยากให้คุณอยู่แบบสุขสบาย ในแบบที่คุณคู่ควรครับ
อาร์ต
หายไปไหนวะอย่าให้กูเจอนะมึง
พลอยใสไปลูก
แม่หนูกลัว
หนูไม่ต้องกลัวนะลูกแม่จะไม่ยอมให้ใครมาทำอะไรลูกเด็ดขาด
นางบิว ส่งตัวเด็กนั้นมา
ไม่พลอยใสหนีไปลูก
แม่แต่ว่า
หนีไปไม่ต้องเป็นห่วงแม่หนีไป
หยุดนะเฮ้ยอย่าหนีเว้ย
หนีไปลูกหนีไป หนีไปลูก
ช่วยด้วยค่ะ
อุ๊ยหนู เป็นอะไรไหม
ขอโทษค่ะพี่คะช่วยแม่หนูด้วยค่ะ
หมายความว่าไง เกิดอะไรขึ้น
พ่อเลี้ยงหนูกำลังจะทำร้ายแม่หนูค่ะ
ฮะ อะไรนะ
รีบไปช่วยแม่หนูทีนะคะนะคะนะนะคะ
ไปจ้ะ
ปล่อยด้วยบอกให้ปล่อยไงวะ
เฮ้ย
ไป
ไม่
ไป วอนเจ็บตัวนักนะมึงอะเจอกูเฮ้ย
หยุดตรงนี้นะ
แม่
พลอยสายลูกกลับมาทำไม
ปล่อยด้วย อย่ามายุ่งเลยด้วยวะ นี่มันเรื่องของคนในครอบครัวเว้ย
ถึงจะเป็นเรื่องของคนในครอบครัวเนี่ยผมก็ปล่อยให้คุณทำร้ายเด็กผู้หญิงไม่ได้
คุณคะคุณช่วยฉันกับลูกด้วยนะคะพาฉันกับลูกหนีไปจากไอ้ผู้ชายคนนี้ทีค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นครับ ทำไมคุณถึงต้องพาลูกหนีสามีคุณด้วย
ก็ไอ้ผู้ชายคนนี้มันบังคับให้ลูกฉันเนี่ยไปเป็นขอทานแล้วมันก็เอาลูกฉันไปขายให้กับคนแปลกหน้าอีกอะ มันพาลูกฉันไปทำอะไรบ้างก็ไม่รู้ฉันยอมไม่ได้หรอกนะคะ
ไป นี่ ไปทำหน้าที่ของแกได้แล้ว ทำยังไงก็ได้ให้เขาสงสารแก แล้วให้เงินแกเยอะๆเข้าใจไหม
ขอเงินหน่อยนะคะ ช่วยคนตาบอดค่ะ ช่วยคนตาบอดด้วยนะคะขอเงินหน่อยค่ะ
โถหนูน่าสงสารจัง เอาตังไปซื้อข้าวกินนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ช่วยคนตาบอดด้วยนะคะ ช่วยหนูด้วยค่ะ ขอเงินด้วยนะคะ ช่วยคนตาบอดด้วยค่ะ บริจาคแค่นิดเดียวก็ได้นะคะ ขอบคุณค่ ช่วยคนตาบอดด้วยนะคะ บริจาคเงินได้ค่ะ ช่วยบริจาคเงินหน่อยนะคะ
เดี๋ยวก่อนจ้ะหนู นี่หนูตาบอดเหรอจ๊ะ
ค่ะ
หนูไปอยู่กับพี่ไหมจ๊ะ เดี๋ยวพี่เนี่ยดูแลหนูอย่างดีเลย
เฮ้ย นี่แกเป็นใครวะ มาชวนมาคุยทำไม
แล้วแกเป็นใครอ่ะ เกี่ยวอะไรด้วย
เกี่ยวดิวะ ใกล้เด็กคนนี้มันเป็นลูกเลี้ยงฉัน
พ่อเลี้ยงภาษาอะไร ปล่อยให้ลูกมาขอทานเนี่ยนะ
ทำไม ฉันจะให้เด็กเนี่ยมันช่วยหาเงินแล้วมันผิดอะไรด้วยวะ
นี่ ถ้าแกอยากได้เงินอ่ะ แกก็ขายเด็กคนนี้ให้ฉันสิ
ว่าไงนะ ไม่ค่อยชัด
ฉันให้แก50,000
50,000
ว่าไง สนใจไหม
ตกลง งั้นแกก็เอาเงิน50,000มาให้ฉัน แล้วก็ไอ้เด็กบ้านี่ไปได้เลย
พ่อ
เงียบ ฉันไม่ใช่พ่อแก
แก ไอ้ชั่ว กล้าดียังไงเอาลูกฉันมาขาย
ไหนอะเงิน เฮ้ยนางเบล
เอาเงินฉันคืนมา ถ้าแกไม่ไปตามเด็กคนนี้มาให้ฉัน เงินเนี้ยแกก็ไม่ได้หรอก
โอ้ย
เพราะแบบนี้ไงคะ ฉันถึงต้องพาลูกหนีจากไอ้ผู้หญิงคนนั้นที่มาซื้อลูกฉันอะเป็นแก๊งค้ามนุษย์หรือเปล่าก็ไม่รู้
เอางี้นะ
เฮ้ย นี่แกคุยอะไรกันวะ
ผู้ชายคนนี้เขาบอกว่า ให้ฉันทำตามที่พี่ต้องการอะ
อะไรนะ นี่หมายความว่า แกจะยอมให้ฉันเนี่ยเอาลูกแกไปขายใช่ไหม
ใช่ แต่มีข้อแม้นะ ฉันต้องได้ส่วนแบ่งจากพี่ครึ่งหนึ่ง
แม่จะขายหนูจริงๆเหรอคะ
พลอยใสไม่ต้องกลัวนะลูก เดี๋ยวแม่ไปส่ง เชื่อแม่นะ
ตกลง ตามนั้น งั้นก็ไปกัน เดี๋ยวเดี๋ยว นี่แกจะตามมันทำไมวะ
ก็เพื่อให้แน่ใจไงครับ ว่าคุณจะไม่ทำร้ายเธอและลูก
อะไรของมันวะ เออ งั้นตามใจแกแล้วกัน ไป ฉันเอาตัวนางเด็กนี่มาให้แล้ว
มันต้องได้อย่างนี้สิ
ทีนี้ก็เอาเงิน50,000เนี่ยมาคืนฉันได้แล้ว
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
พวกคุณถูกจับแล้วข้อหาค้ามนุษย์
เฮ้ย นี่แกเป็นตำรวจเหรอวะ
ใช่ผมเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบปลอมตัวมาจับคดีค้ามนุษย์แถวๆนี้พอดี โชคดีจริงๆเลยนะครับที่ได้เบาะแสจากคุณ
นี่แกพาตำรวจมาจับฉันเหรอ
ใครจะไม่รู้ว่าเป็นตำรวจอ่ะ
อยู่นิ่งว1เรียกว2ขอกำลังเสริมมาซอย7ด่วนครับ ผมจับผู้ต้องหากระบวนการค้ามนุษย์ได้แล้ว ขอบคุณนะครับที่ให้ความร่วมมือจนพาผมมาจับผู้ร้ายได้
เพื่อลูกเนี่ย ฉันยอมทำได้ทุกอย่างค่ะ
นางบิว นี่แกกล้าหลอกฉันเหรอฮะ
คนเร็วๆแบบแกมันก็สมควรละที่ไปอยู่ในคุกอะ
เฮ้ยหยุด อย่าขัดขืนนะไม่งั้นโทษหนักกว่าเดิมแน่